พี่น้อยจะทำความสะอาดเตานะคะมื้อนี้ได้เวลาแล้ว สิ่งที่แม่น้อยจะใช้นะคะนี่ค่ะ น้ำส้มสายชูนะคะที่มันเป็นสนิมเป็นคราบนะคะ เราจะเทน้ำส้มสายชูลงไปก่อนนะคะ แปรงล้างจานเก่าๆเฮาล่ะค่ะ นี่ค่ะ น้ำยาล้างจานยี่ห้อหยังก็ได้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ เช็ดให้ทั่วก่อนนะคะถูไว้ก่อน เอามักไว้ก่อนนะคะ แป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวมันก็ออก เพราะว่าเฮ็ดกินแล้วตั้งไฟตั้งเฮ็ดนะ นี่มันก็จะมักไว้ประมาณจัก5 นาทีหรือ10 นาทีถ้ามันสกปรกแห้งก็ประมาณ10 นาทีนะคะก็จะมักไว้ นะคะเราจะทาทิ้งไว้ก่อนนะคะ ทาทิ้งไว้ก่อนตรงไหนที่มันสกปรกเยอะก็ เอาไปทาไว้ทิ้งไว้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะมาเช็ดกันอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนนะคะตรงไหนที่มันสกปรกหลายก็ เนี่ยค่ะ เนี่ยแค่ถูซื่อๆก็จะออกแล้วค่ะ แม่ก็จะใส่น้ำส้มสายชูลงไปอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าตรงที่นะคะตรงนี้ตรงที่มันเป็น ไอเตาอบเขาออกมานะคะมันจะดำแห้ง นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้แบบนี้นะคะ5 นาทีเดี๋ยวเราก็มาเช็ดกันค่ะทิ้งไว้แค่5 นาทีนะคะ ครบ5 นาทีเราก็มาเช็ดค่ะอันนี้ เอาแปรงเอาฟองน้ำนะคะ ถูค่ะ ฟองน้ำไม่น้อยเกาแห้งเนี่ยมันเปลี่ยนอันใหม่ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เปลี่ยนอันใหม่เลยนะคะ จะได้ทำความสะอาด สิ่งสกปรกคราบน้ำมัน ในหัวเตานะคะ เตานี่มันเป็นเตาที่เก่าแล้วพ่อใหญ่ซื้อตั้งแต่สมัย ซื้อบ้านหลังนี้นะคะ ซื้ออพาร์ตเมนต์นี่ก็อยู่นำพ่อใหญ่มาเลยตลอดเลยนะคะ มันก็สิเก่าแน่นะคะ บางหม่องมันอาจจะขัดออกบ่หมดเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นสนิมนำนะคะ แต่ถามว่า น้ำส้มสายชูขัดเตาเฮาเนี่ย ออกแน่นอนค่ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวแม่น้อยจะขัดให้เบิ่งนะคะ นี่แหละค่ะการใส่ของบางเทื่อ เฮาก็มีเวลาเฮาก็มานั่งเซ็ตแม่น้อยก็มานั่งเซ็ต นานๆจังเฮ็ดเทื่อหนึ่งนะคะเอาให้มันเครอะอีหลีนะคะมันสกปรกอีหลีอีหลีจังเฮ็ดเทื่อหนึ่ง แต่มันก็มันออกนะมันออกอยู่นะคะแต่ว่า มันก็ ใส่แห้งขัดออกนิดนึงนะคะบ่แม่นว่าสิถูๆแล้วก็สิออกโลดเพราะว่าเราบ่ได้มีสารเคมีอิหยังนะคะก็แค่น้ำส้มซื่อๆเนาะค่ะน้ำส้มสายชู นะคะ ดูดีกว่าเมื่อกี้เยอะ บางซอกมันก็จะบ่ออกเพราะว่ามันฝังแน่นมานาน ก่อนมีหน่อยมาอยู่อีกนะคะบางอันนะบางจุดนะ มันก็ออกบ่ได้นะคะ แต่มันก็ซอยได้นะคะ เนี่ย ในกรณีที่ว่าเราบ่มีน้ำยาเราบ่ต้องไปซื้อน้ำยาหยังนะคะ ใส่นี่นะคะน้ำส้มสายคูสายชูในเฮือนเฮานี่แหละ ก็น้ำยาล้างจานยี่ห้อหยังก็ได้ เนี่ยออกแล้วนี่ มันเขอะแห้งพี่น้องเลย ช่วงหลังๆนี่แม่น้อยก็บ่ได้ สนใจกับเตาสักเท่าไหร่นะ เนี่ย เสร็จละ เดี๋ยวแม่น้อยขอ ใส่ผ้าชุบน้ำเช็ดออก ถ้ามันเขอะแห้งก็สิเฮ็ดสองเทื่อนะคะสองรอบเดี๋ยวแม่น้อยขอเช็ดเอาน้ำแฟบออกก่อนเอาน้ำผงซักฟอกออกก่อนนะคะ จ้านี่คือรอบแรกนะคะหลังจากเขาเสร็จ แม่น้อยบ่ได้เอาน้ำสะอาดมาล้างนะคะเอาผ้าเช็ดเอาแค่น้ำยาล้างจานกับน้ำส้มออกนะคะก็สิได้ประมาณนี้เดี๋ยวแม่น้อยก็สิลงรอบสองอีกเทื่อนึงนะคะเพราะว่ามันฝังนานแล้วก็บางรอยมันโดนนะคะบ่ได้เช็ดทำความสะอาดก็หลายเดือนยอมรับว่าหลายเดือนเลยนะคะเดี๋ยวจะลงอีกเทื่อนึงนะคะจ้าแม่น้อยก็จะลงอีกรอบสองนะคะ รอบสองเนี่ยค่ะ จะลงเหมือนเดิมนะคะ ลงเอาเฉพาะจุดมันให้มัน นั่นนะคะผสมน้ำส้มสายชูลงไปเลยค่ะ ถ้าพี่ของพี่น้อง มันบ่ฝังหลายปีจังซี่มันสิออกดีคักเลยค่ะของพี่น้อยนี่มันสาเหตุเกิดมาจากของพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดหมักหมมไว้นะคะ นี่ก็ถือว่าได้ใส่โดนเติบแม่น้อยมาอยู่นี่ก็เป็น10 ปีนี่แม่น้อยก็ถนอมใส่แบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าบอกเราว่าแม่น้อยอยากได้ไหมเราก็บ่ซื้ออยู่แล้วล่ะค่ะ นะ บอกเราว่าโอ้ซื้อใหม่แน่เราก็บ่ซื้อหรอกค่ะ ฉะนั้นก็มีอย่างเดียวค่ะ ถ้าบ่พังเราบ่ซื้อนะคะ พ่อใหญ่ อีแปะข่อยอยู่เฮือน เราว่าย้านบ่ได้ใช้เงินบ่ซั่นว่า พู้นเด้เรา มันใช้ได้อยู่ มันก็ไม่ได้พัง เปิดมาเธอก็ทำกับข้าวได้ ไฟก็ไม่ได้ช็อตอะไรก็ยังดีๆอยู่ เพียงแค่มันเปื้อนมันสกปรกหน่อยเพิ่นว่า ทีละเอาน้ำเหล้าทีละ นี่ค่ะ ออกแน่อยู่เด้นี่ เพราะมันหมักแห้งมันหมักนานแห้งนะคะ ช่วงแม่น้อยก็บ่ได้อยู่บ้านนำแล้วก็ถึงอยู่บ้านก็บ่ได้เฮ็ดอะค่ะยาก ค่าแชท บ่ได้ใส่ใจมื้อนี้ก็ขยันแน่ก็มานั่งเสร็จนะคะ มันสมใส่ชู่กับเทใส่ นี่ ง่ายเด้อ ของแม่น้อยอาจสิบ่ออกทั้งหมดนะคะ อันนี้บอกไปก่อนเพราะว่ามันมีจุดที่มันฝังแน่น หมักหมมมาโดนถ้าสำหรับพี่น้องที่ว่าเตาแก๊สยังใหม่ๆอยู่ เฮ็ดจังซี่มันออกค่ะ เนี่ยเห็นบ่ขนาดดำๆตรงนี้มันยังออกเลยค่ะ เมื่อกี้มันน่ากลัวมากเลย เตาบ้านแม่ไหย่น้อย พอมาเสร็จจังซี่มันก็โอเคนะคะ พี่น้องก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยสิขอเวลา ขัดก่อนเดี๋ยวมันสิโดนเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งรอบสุดท้ายกันค่ะ ก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วแม่น้อยขัดแค่2เทื่อเนาะค่ะเพราะว่ามันสกปรกแห้งนะคะบางจุดมันบ่ออกเพราะว่ามันฝังแน่นมันหลายปีนะคะ มันก็เป็นรอยสนิมแล้วเนาะค่ะแต่ว่ามันก็สะอาดขึ้นนะคะ พี่น้องลองไปใส่เบิ่งเทื่อว่าแม่น้อยแนะนำแล้วอาจจะใส่ได้ผลนะคะสำหรับบ้านแม่น้อยก็ใส่แบบนี้แหละแม่น้อยเฮ็ดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะมันสะอาดแล้วมันดับกลิ่นเตาได้พร้อมนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเห็นบ่คะเมืองเตาตรงหัวเตาแม่น้อยติล่ะมันก็สิสะอาดเห็นบ่สะอาด สะอาดสะอ้านล่ะค่ะเดี๋ยวก็เฮ็ดให้มันสกปรกไปอีกแล้วจะมาขัดใหม่เนาะจังซี่ล่ะบานๆกันหน่อยก็เอามาแบ่งปันความรู้เพราะว่าพี่น้องเอาไปใส่ได้ผลนะคะก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะหนึ่งความรักหนึ่งความปรารถนาดีจากใจแม่น้อยของจากใจของแม่น้อยเหมือนเดิมเลยจ้ะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ